สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกพี่น้อง เดี๋ยวจะขอขึ้นน้องมะนาวหน่อยเขาจะให้ขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเสี่ยบอยจะมีเด็กหน้ารถพี่น้อง ดูก่อน เด็กเยอะเสี่ยบอยนี่ ฉายาก็เสี่ยบอยร้อยเมียครับคนเนี้ยครับ พอรู้ประวัติพอสมควร ไปนั่งรถเสี่ยบอย ดูก่อนมีใครอยู่ไหม โอ้ว่างเหม็นเลย
ฮะ
เหม็นเลย
อะไร
เหม็นข้าเลย นี่เสี่ยบอย
เหรอ
คุยกับเมียอีกแล้ว
ฮะ อยู่ไหน
เมียเยอะนะเนี่ย
ทำอะไรอยู่บ้าน
เสี่ยบอยร้อยเมียจริงไหม
ไม่จริง
เย้
จริงเหรอ
เชื่อหรอก
เดียวเดียว
เห็นเขาพูดจนเนี่ย
จริง
นี่รถอะไรแอร์เย็นเนี่ย
ฮะ
เครื่องเสียงดังไหมนี่
แอร์ไม่เย็นนี่ไม่เย็นนะนี่
ไม่เย็นที่ไหนโอ้
เนี่ยจริงๆ
เย็นจนมันฉ่ำแล้วนี่
ไม่ปกติมันชักกว่านี้อีก
มันตัน หรือเปล่า
ไม่ปกติมันชักกว่านี้อีก
บ่
ยามันรั่วข้างล่าง
ต้องเติมตลอดบ่
ประมาณ2 เดือน อะไร
คุยกับเด็กอีกแล้วเคลียร์ก่อน ลงตัวเด้อเสี่ยบอย เสี่ยบอยร้อยเมียแซมวิ่งบอกงั้นเลยเสี่ยบอยร้อยเมีย เออ
คุยกับเด็กที่ไหนถูโตแล้ว
โตเลยเหยื่อแสดงว่าคุยกับคนโตอย่างนั้น
<laughs> โอ้
เด็ก โอ้ โชคดีแท้ โอ้สุดเลย แอร์ก็เย็น
ไอเที่ยวไม่ อยู่นี่ได้กี่เที่ยว
ฮะ
วันหนึ่งอ่ะ
วิ่งวันละ6 เที่ยวนี่นะ
ฮะ
วิ่งวันละ6 เที่ยวไหนดูหน้าเด็กหน่อย
นั่นเด็กอะไร
ป๊าดเสี่ยบอยไหม
เฮ้ยเด็ก
ป๊า ดคักแค่วะ คักขนาดเลย
อะไรนะ
อันตรายพี่น้อง จะเกมกับคลิปนี้นะ
หนูเป็นน้องสาวไม่ใช่บอกใช่ไหม
เสี่ยบอยน่ารักนะพี่น้อง โอ้ร้ายจริงยอมแล้ว ยอมแล้ว ดูเสียนนท์จวดขนาดเลยแม่นุ่นวิ่ง800,000เลย โอ้รถเขาแรงนู่น
โอ้ เรงในผักเด้อ
ดูเสียนนท์อ่ะ เจ้ามาขาวนี่แรงจริงพี่น้อง
ไปทำงานที่ไหน
โอ้ หอยตะลุมเลยครับนู่น
เค
โอ้ เอาไม่อยู่หรอกอุ้ยสมัยพี่มาวิ่งอ่ะ ดูในคลิปก็รู้อ่ะขนลุกอ่ะ
ทำไม
พี่วุฒิถ่ายคลิปขนลุกโอ้โห โคตรมันนะเขาบอก มันอื่นจริง
นั่นเทตรงไหน
เถียงบนนู่นขึ้นภูเขา
ผมไปเทโน่น
นั่นแหละ
เทตรงที่10 ล้อเทใช่ไหม
ตรงนี้แหละแล้วก็ไปตรงนู้นตรงนี้ก่อน
ฮะ ตรงนี้ก่อนบอก
ตรงคอสะพานอ่ะ
อ่า
นั่นแหละ
ทำไมไม่กลับทำไมแกเสียนแกไม่กลับมาเอาอีกอ่ะ
ถ้ามาตอนเนี้ยมันได้ตอนนั้นมันโหดเกินมีแต่คนกลัวหมดเลยผวาหมดเลย มันสุดเกินอ่ะ เจ้านี้สู้เนาะสุดยอดเลย
ก็ได้กี่ล็อกแล้วเนี่ย
แกได้ตังค์นะนี่แกสู้เอาเนี่ย
ได้แล้ว
แต่ก่อนทางไม่ใช่แบบนี้มันติดตลอดเลยนะ รถดำเกือบ100 คันน่ะ บันทึกประวัติศาสตร์ได้เลยอ่ะ
ผมไม่มี รองานเฉยๆ
ตอนนี้นะ
วิ่งเล่นๆดีกว่าจอดนะ
อ๋อ แต่รู้จักเขาใช่ไหม
รู้จักหลายคนอยู่ในเนี่ย
เสี่ยบอยรู้จักคนเยอะนะ เด็กก็เยอะ
เฮ้ย เยอะหรอก
ร้ายร้าย ไม่
เด็กเยอะที่ไหน
พาแซมวิ่งมาด้วย
มันวิ่งงานเลยวันเนี้ย
บ
พอผมหมดดินปุ๊บมันก็วิ่งเลย
อ ได้เขาเยอะเนาะหมดรถดำจอดปุ๊บถ่ายคลิปได้เงินอีก นี่เสี่ยบอยได้กี่คลิปแล้ววันนี้
ไม่ได้ถ่ายเลย ไม่ค่อยได้ถ่ายหรอกเขาทำงาน
โอ้ โอ้
โอ้ดันให้หน่อยเถอะหัวหน้าเอ้ย
โอ้ เห็นแต่คันแรง
ได้อะเอาสักวันละ20เที่ยวเนี่ยพอแล้วไม่เอาเยอะ
ใช่ไหม20 เที่ยวก็ยี่วันละ20 เที่ยว900นะ โอ้
900ได้แต่ค่าน้ำมันเลย
พี่ขาดทุนพี่มาวิ่ง
ใช่ป่ะ
มาวันสองวันแรกวันสองไม่ได้น้ำมัน อู้รถมันเยอะแล้วไม่ได้น้ำมันพี่ซื้อน้ำมันมา
ขาดทุนอยู่วะ
ได้วันละ500-600เองน้ำมันกะลอนหนึ่งก็หมดแล้ว นี่มากี่วันนี่
เพิ่งมาเมื่อเช้าเอง
นอนอยู่นู่นนะ
ไหน
นอนอยู่นู่นบ้านกรวด
ครับ มาถึง ก็วิ่งงานเสร็จเมื่อวาน
บ่
ครับเก็บงานเสร็จเมื่อวานก็
จานชูเหรอ
อันชูก็ ทำไมโครแล้วเนี่ย
บ่
ซ่อมไมโครอยู่นู่น
เสียตินก็อยู่บ้าน
อยู่บ้านซ่อมน่าจะประมาณ2 วัน 3 วันถ้าไม่มีงานก็แกคงจะกลับบ้านเลย
อ๋อ
กลับมาช่วยเมย์ทำไมโครมั้งไอ้ซ่อมรถเกี่ยว
แกว่าจะมาเกี่ยวข้าวไม่ใช่บ่
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่แกยังไม่ให้คำตอบเลยเห็นเสียเมย์พูดอยู่
ถ้าไปจินมีงานแกคงจะไม่มาหรอกมันเหนื่อยเนาะ
นั่นแหละ
ขับไมโครมันวันละ700เนาะ
สบายเนาะ
มันตายตัวอยู่แล้ว
วันละ700โอต่างหากใช่ไหม
ได้ YouTube อีกเนาะ YouTube แกได้เดือนละ20,000 กว่านะ
ตอนนี้นะแกไลฟ์สดคนดูเยอะเด้ เสียบอยคนก็ดูเยอะเหมือนกัน
เยอะแล้ว
เย้พี่ไปดูเรื่อยอยู่
เอ๊
แน่นอนนะ
สู้เขาไม่ได้แล้ว
เห็นแต่ในคลิปนะเห็นตัวจริงแล้ววันนี้โอ้หล่อจริงนะ
<laughs> ร
เสี่ยบอยร้อยเมียโอ้
อตรงไหน รอ
สนุกไหมทำงานอยู่นู่น
ฮะ
สนุกไหม
มันก็ ถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกอยู่นะมันอยู่ใกล้บ้านเนาะ
อ๋อบ้านเมียก็อยู่ตรงนั้นบ่
ครับ
อยู่ใกล้บ่
ใกล้ๆกันห่างกัน 2-3 โลเอง
อ๋อ
ใกล้บ้าน
แล้วบ้านเด็กไกลอยู่
ฮะไม่มีเด็ก
ร้ายนะคนนี้ โอ้ร้ายจริง เห็นมาแถวประโคนชัยมาจะถึงบ้านไม่ยอมมาเล่นบ้านเนาะ นี่มาหาซื้อข้าวลงข้าวหลามเยอะแซมวิ่งพามาสุดจัดนะ
ก็ผมเอารถมาทำไงอยู่
อ๋อทำอยู่ร้านช่างเจนะ
จริง
แกอยู่ติด24เลยบ่
ครับ ไปก็เจอเลย
แถวข้าวหลามบ่
เลยข้าวหลามไปอีกเลยแต่ช่างไปอีก
อ๋อเลยแต่ช่างไปโอ้พี่ผ่านบ่อยอยู่วันนั้นจะวันหลังจะแวะเล่นกัน
เลยแต่ช่างไป
ไปทำงานบ่อยเป็นเพื่อนในเฟซแกอยู่
นั่นแหละ ไปเล่นกับแกดูว่า
ช่างเจงานเยอะเนาะ
งานก็เยอะอยู่ สู้ช่างเขียวไม่ได้แล้วทุกวันนี้
อืม
ยอดวิวมีแต่หลักหมื่น
ดู หมื่นที่ไหนมีแต่คลิปไอ้มุกเลยหมื่น คนดูคลิป
ทำไม คนทำเยอะเนาะทุกวันนี้เนาะ
เยอะแล้วเนาะ
เห็นแบบเขาพากันได้นี่กันก็พากันทำเยอะเลย
อืม ทำเยอะ
จริง
แต่พี่ทำสนุกเฉยๆ ทำตลกที่แรกไม่ได้อยากทำหรอกเสียเกียรติใช่ไหมเสียเกียรติทีมธนพลอ่ะ
อ่า อ่า
พี่ทำไปเดี๋ยวผมจะนั่งดูคลิปพี่เลยครับผมก็เลยทำเล่นๆคิดเชื่อไหมสมัคร YouTube 3 วันนะ คนสมัครไม่เป็นเนาะ
อ่า
พี่ทำเองดูในคลิปแล้วก็ทำดูในคลิปแล้วก็สมัครโอ้ทำ3 วันน่ะจนกว่าจะได้
ทำไมไม่ให้เสียอันสมัครไปหาเสียอันก็บ่อย
อู้ใครจะกล้าเขาทำให้เราก็ทำเองเลยลอง
เนาะเราจะได้เรียนรู้เนาะ
ทำเชื่อพี่ทำ3 วันพี่อุปวดหัวจนกินข้าวไม่ได้ทำ ก็อยากทำนะแล้วก็มาถ่ายคลิปตลกๆเนี่ย ให้ทีมงานเขาดูเล่นๆแต่ไม่ได้หวังว่าจะได้เงินหรืออะไรไม่ได้หวังหรอก ทำสนุกเฉยๆใช่ไหม
ได้อยู่แล้วแหละพูดถึงเราทำไปเลยถ้าให้แต่เราขยันลง
เนาะ
ถ่ายไปเลยถ่ายอะไรก็ถ่ายไปเลย
พี่ได้เปรียบเขาตรงพี่ไปหลายทีมงานนี่แหละ
นั่นแหละ
ไปทำยางเสร็จทำเสร็จก็ถ่ายแป๊บๆงี้นะ
นั่นแหละพอได้
มันใช้เวลาไม่เยอะเนาะนั่นแหละ
โอ้แค่ถ้าเวลาว่างเราเลย
อันนี้ก็มาจากสังขะก็แวะเข้าตรงนี้
แวะมานี่ใช่ไหม
แวะวังประหลัดมานี่
ผมเห็นแล้วไอ้
แล้วก็ออกนี่
รถช่างเขียวแน่นอนเลย มองดูนู้น
<laughs> ใช่
เลย
นึกว่าแต่เขาเทข้างบน
ไอ้เบี้ยมันวิ่งอยู่ไหน
สังขะ เปิดบ่อรถพี่กลับเมื่อวานนี้วิ่งกับเขาเลย
บ่
ครับ
ไม่งั้นมันไม่คือบ่
คือยุงานไอ้ตำรวจไล่ ย้ายไมโครกินข้าวคนละ2 คำอ่ะ
โอ้
ตำรวจบอกย้ายด่วนเก็บของในวินาทีนั้นเลย
ทำไมเขาถึงให้เรามันไม่มีใบอันนี้มีใบบ่
ไม่ใช่ มันมีท่อดังคันหนึ่ง แล้วบ้านตำรวจอยู่ตรงซอยพอดีเขาบอกว่ามันมีรถดำคันหนึ่งที่ชอบเบิ้ลท่อเสียงดังมันมีคันเดียว
โอ้ อ่า
ในทีมชอบลั่นเนี่ย ก็เลย
พูดถึงรถท่อลั่นนะขับให้มันลั่นก็ลั่นเด้ขับให้มันลั่น
มันอยู่ที่คนขับเขาก็พูดอยู่
อมไว้ก็ได้แต่
เขา
เราแบบใส่เกียร์สูงแล้วอมไว้อะ
ครับนั่นแหละ
แต่มันจะควันอยู่แต่มันก็อมมันก็
นั่นแหละ
ไม่เองหรอก
เขาลั่นเขาเลยย้ายด่วนเนี่ย มีงานอยู่สมบูรณ์ดีรถมิกปูนใหม่มาก็เลยแวะมาเล่นทางนี้ก่อน เดี๋ยวไม่ได้มา
โอ้
รถมิกปูนคันใหม่เห็นยังที่รินโพสอ่ะ
ยัง เอาทุกวันนี้เขาหมอถนนด้วยบ่
ทุกอย่างเลย
เอาทุกอย่างเลย
ไม่เหมาแค่คอนกรีต
บ่ โอ้ยฟาวแล้วนะเอ้ยถอยไปก่อน
<laughs> โอ้
มีเจ้าจวดขับปวดเว้ย
แอร์ไม่มีนะเปิดประตูเปิดกระจกด้วย
ผมขับไม่มีแอร์เป็นเดือนอ่ะ
คันเนี้ย ไปทำเองไม่ใช่บ่อยตอนนั้นที่มาทำเอง
ทำเองเลย
สุดจัดเลยเออแน่นอน
เหลือเงินเหลือก็เอาให้แกถ้าเงินไม่เหลือก็ไม่ได้ให้
สู้ไหมเสียบอย บอ
ครับ
เหมือนรถตัวเองเลยนี่ แน่นอน
เวลาซ่อมอะไรเงี้ยเวลาเงินเหลือก็เอาให้แกเวลาเงินไม่เหลือ
บอ
ส่งแต่บิลเลย
แน่นอนแน่นอนให้แต่ยอดอย่าให้ยอดมันหายเนาะ
ยอดมันไม่หายหรอกยอดแต่มันก็เหลือทุกเดือนแหละ
นั่นแหละ น้องนนท์จะมากี่วันนี่น้องนนท์
แล้วแต่ผมแหละผมไปมันก็ไป
บอ
ครับผมอยู่มันก็อยู่
บอ อยู่กี่วันนี่
น่าจะถึงสิ้นเดือนอยู่มั้ง คิดว่า
พอได้ตังค์เนาะ
พอได้ตังค์
คิดซะว่ามาเล่นบ้านด้วยอ๋อ
ดำไม่เปิดเฮ้ย
เสามันต่ำหรือเปล่าเหมือนเสาต่ำนะ
ไม่มันถอยอัดกองไปงั้นเลยอัดกองปกติมันต้องเทหาง
อ๋อ บอ
เทหางหน่อยนึงไม่ต้องอัดชิดมาก
เฮ้ยบอยเหมือนเสาไม่ค่อยสูงนะเนี่ยเนาะเสาหลังอ่ะ
ครับไม่สูงหรอก
มันเปิดได้น้อยด้วยเนาะ มันไม่กว้างไง
อ๋อพี่เจียบแต่เนาะ
<laughs>
โอ้ฉันเจียวได้ช็อตเด็ดแล้วเนาะ
เอาแล้วไม่กล้า ต้องอาศัยรถไถแล้ว รถไถไม่ได้ยินเนาะ โอ้รถเสี่ยบอยนี่มีทุกอย่างเลยเนาะ กลางคืนก็โชว์ไฟ ออกไฟฟึบพลับฟึบพลับเลยเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อน ได้ไหม อ้าวโทรหารถไถแล้ว
มันเขาไม่ค่อยช่วยกันเนาะ
<laughs> เทใครเทมันเลยบ่
นั่นแหละ มันต้องติดอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนทีมงานเรานะ
โอ้จะไปถ้าไปทิ้งดินฝั่งนู้นเหมือนจะหนืดนั่นน่ะ
ไหน
หนืดไหม นี่ครับ เอาเสี่ยบอยว่าแต่เขาเนี่ยเอาเนี่ย
เราต้องลงน้ำ
ใช่ไหม
น้ำมันไป
โอ้แต่รถเสี่ยบอยแรงนะโอ้สบาย
แรงหรอก
สบาย แน่นอน เซียนนะเนี่ย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สู้ ช่างเขียวไม่ได้หรอก
เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ยี่